<coughs> การเลี้ยงหอยขมพี่น้อง เลี้ยงลองเล่นซื่อๆ อืมเอามาใส่บ่อไว้ อาทิตย์กว่าๆออกลูกเต็มเลย ออกลูกเลย ออกลูก ออกลูกเต็มเลย บ่อโอ่งแดงเขาธรรมดานี่ครับ กำลังขยายออกไป ประมาณสิบวัว อันนี้ก็สิ กำลังทำอีกอยู่นี่ บ่อใหม่ๆอิฐ ก็ติดกำแพงอยู่นี่ เฮ็ดแบบบ้านๆเฮ็ดธรรมดาธรรมดา บ่ต้องไปซีเรียส ได้ผลครับพี่น้อง เลี้ยงง่ายคือเลี้ยงหอย อาทิตย์หนึ่งเต็มแล้ว สิเต็มบ่อแล้วนี่ เป็นพ่อพันธุ์ขยายออกมาพี่ กำลังทำบ่อใหม่ แช่ต้นกล้วยอยู่สองบ่อ นี่ละ สวนครัวสวนหยัง เดี๋ยวส่ำนี้ละพี่น้อง เดี๋ยวคืบหน้าการเลี้ยงจั่งใดก็สิถ่ายให้เรื่อยๆนี่ล่ะ กำลังเฮ็ดอีกบ่อต่อเติมใหม่ ไปเรื่อย ได้ผลส่ำใดก็สิ ว่ามันห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เราจะเลี้ยง ซื้อพันธุ์เขาเจ้ามาจากตลาดเรานี่แหล้ว เอาหอยก็ได้ บรรยากาศตอนเช้า ที่บ้านนอก